Sir, I'm Jarvis. The voice receiving system is turned on.
Open the mask. Open the mask. Open the mask. เปิดหน้ากาก Open the mask. สวัสดีครับ นี่คือรายการ About a Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นี่เราจะมารีวิวหมวก Iron Man Mark 7 นะครับ จากค่าย Killer Body ซึ่งไม่ใช่หมวกธรรมดานะครับ สามารถสั่งการได้โดยใช้เสียงนะครับ มันจะเปิดหน้ากากเองเปิดไฟได้ด้วย ซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นการสั่งการด้วยภาษาจีนเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นการอัปเกรดเป็นการสั่งการนะด้วยภาษาอังกฤษแล้ว ซึ่งหมวก Iron Man จริงๆก็มีหลายค่ายทำออกมานะครับ อย่าง Hasbro แต่ก็ว่าไม่เจ๋งนะครับ มันไม่สามารถเปิดได้เองอันนี้แหละครับ สวยดูดีและเจ๋งมากๆเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องรีวิวหมวก Iron Man กันเลยครับ เอาละครับ เรามาดูตัวกล่องกันก่อนครับ นี่หน้ากล่องก็จะมีรูปเป็นหน้ากาก Iron Man เต็มๆเลยครับ มีโลโก้ Iron Man Mark 7 นะครับ Mark 7 อันนี้เป็นค่ายของทางฮ่องกงนะครับ ได้ลิขสิทธิ์แท้ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ค่ายจีนเถื่อนๆนะ นี่เราจะเห็นว่าไอ้ตรงหน้ากากเนี่ยครับ มันมี texture ของตัวเหล็กด้วยนะครับ ตัวสินค้าก็จะมีคล้ายๆกันจะเป็นการเป็นเหมือน brush metal brush นะครับ เอฟเฟกต์ด้านบนด้านข้างก็จะมีพวกโลโก้ของ Avenger นะครับ สัญลักษณ์ตัว A เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยครับ เปิดกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอเป็นแผ่นโฟมสีดำกับเป็นแผ่นเหมือนเป็นโปสเตอร์นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นคู่มือ เอ๊ะ แต่ทำไมมาให้2แผ่นนะครับ หน้าตาเหมือนกันเดะเลย มีโลโก้ Iron Man ด้วยพอด้านหลังก็ยังเหมือนกันเลยครับ ก็จริงๆมันเป็นคู่มือที่ต่างกันด้วยภาษานะครับ เป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ เราต้องใช้ภาษาอังกฤษอันนี้นะครับ นี่ก็จะบอกวิธีการเล่นต่างๆนะครับ มีสวิตช์ มีที่ชาร์จ การเปิดปิดต่างๆนะครับ ลูกเล่นต่างๆก็ระบุในนี้นะครับ บอกไว้หมดเลย เนี่ยสามารถชาร์จไฟได้ด้วย ด้านหลังก็จะเป็นวิธีการใส่หัวนะครับ เก็บไปก่อน มาดูตัวหน้ากากกันดีกว่าครับ นี่ออกมาแล้วโอ้โหดูสีซะก่อนครับการลงสีการให้พื้นผิวนะครับดูสวยงามมากเลย สีแดงก็แบบเอ้ยเจ๋งอ่ะสวย นี่ครับสีแดงแบบมีความแบบมันๆเงาเงาเงาวิ้งเลย ตรงหน้ากากส่วนที่เป็นสีทองก็ลงสีได้สวยดีนะครับ แถมมี texture brush effect ด้วยนี่ซูมดูชัดๆนะครับจะเป็นลายแบบลายเหมือนลายขนๆนะครับลาย texture ของตัวเหล็กครับ ให้ความรู้สึกเหมือนเหล็กจริงๆ บริเวณด้านในหมวกนะครับนี่ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะครับจะมีการบุเป็นเหมือนฟองน้ำนุ่มๆนะครับเพื่อเวลาใส่หมวกสวมไปแล้วนะครับจะไม่เจ็บหัวนะครับพลาสติกไม่ไปขูดหัว เนี่ยครับจะมีแผ่นฟองน้ำดำๆนุ่มๆอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดหมวกให้มันแสงมันเข้าก่อนดีกว่าครับ ตรงบริเวณหน้ากากนะครับเราสามารถเปิดแบบแมนนวลได้นะครับแต่ผมว่าไม่ควรทำบ่อยๆนะเหมือนเป็นการฝืนมันเดี๋ยวจะเสีย เนี่ยครับแสงเข้ามาเห็นกันชัดๆนะครับจะเป็นแผ่นฟองน้ำบุแบบนุ่มๆเลยครับกันตรงหัวของเราไว้ นี่ครับก็จะมีสายเคเบิลนะครับเป็นสายชาร์จ ด้านหนึ่งจะเป็นเอาไว้เสียบหัว USB นะครับ เสียบคอมหรือเสียบที่ชาร์จก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นส่วนที่เสียบตรงหมวกนะครับ ตรงรูชาร์จจะอยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับตรงสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้ครับเสียบเข้าไป ประมาณนี้ครับแต่ว่าอันนี้ไม่จำเป็นเสียบชาร์จนะครับสำหรับการเล่นครั้งแรกจะมีไฟให้อยู่แล้วครับสามารถเปิดเล่นได้เลย เรามาเปิดทดสอบเสียงกัน
Hello, sir. I'm Jarvis. The voice receiving system is turned on.
Jarvis,
Hello, sir.
open the mask.
นี่เราสามารถสั่งการด้วยเสียงนะครับโดยไม่ต้องไปแตะอะไรของมันเลยครับ เจ้าตัวนี้ไม่มีรีโมทนะครับจะต้องใช้เสียงสั่งการเท่านั้น
Close the mask.
ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้5นาทีนะครับมันก็จะเหมือนเป็นการ sleep mode นะครับ
Enjoy yourself, sir.
เนี่ยครับ sleep ดับเครื่องไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถ้าเราจะทำการปลุกมันนะครับให้แตะตรงด้านข้างตรงนี้นะครับใกล้ๆหูแบบนี้
Hello, sir. I'm Jarvis. The voice receiving system is turned on.
นี่จาวิสพร้อมรับคำสั่งอีกครั้งแล้วครับ หลังจากดูไปสักพักนะครับ หลายคนก็คงจะสงสัยนะครับว่าด้านในเนี่ยวิสัยทัศน์มันจะเป็นยังไงอ่ะเราจะมองเห็นไหม นี่เลยครับ มันจะมีช่องเล็กๆนะครับ อารมณ์เหมือนสังเกตชุดอุลตร้าแมนนะครับ มันจะมีที่อุลตร้าแมนมันจะมองต่ำมองล่างนะครับ มันจะมีช่องสำหรับคนมองลอดออกมาได้แบบนี้เลยครับ หลักการเดียวกันเลย แต่ว่าเราอาจจะแสบตาหน่อยนะครับ เพราะว่าแสงไฟมันจะอยู่ตรงบริเวณหนังตาของเราพอดี
Jarvis, open the mask. Close the mask. Turn off the light. Turn on the light.
ครับ เดี๋ยวเราจะมาสวมไอ้เจ้าหมวก Ironman นี้กันครับ วิธีการสวมก็สวมเข้าไปแบบนี้ครับ ก่อนอื่นต้องทำการถอดชิ้นส่วนท้ายทอยก่อนนะครับ นี่ท้ายทอยแบบนี้นะครับ ต้องเอามาเสียบแปะที่หลัง ถ้าใส่คนเดียวก็ต้องคลำๆเอาแบบนี้นะครับ ใช้เซนส์สัมผัสความรู้สึกเอานะครับ กว่าจะติดได้
Jarvis, open the mask.
นี่รู้สึกตัวเองเป็นโทนี่สตาร์คขึ้นมาทันทีเลยครับ นี่เปิดมาปุ๊บไฟก็จะดับนะครับ
Jarvis, close the mask.
พอปิดหน้ากากไฟที่ตาก็จะติดขึ้นมา
Jarvis, turn off the light.
สงสัยจะสว่างไปนะครับ เดี๋ยวลองบังซะหน่อย
Jarvis, turn on the light. Turn off the light. Open the mask. Close the mask.
นี่เรียกว่าตอบสนองด้วยเสียงได้ฉับไวดีครับ
Jarvis, open the mask. Jarvis, close the mask.
เดี๋ยวเราจะใช้คำสั่งรัวๆแล้วนะครับ
Jarvis, open the mask. Close the mask. Turn off the light. Turn on the light. Open the mask. Close the mask. Jarvis.
แล้วถ้าเราพูดแบบสำเนียงไทยๆบ้านๆล่ะ
Open the mask. Open the mask. เปิดหน้ากาก Open the mask.
โอ้โห accent ต้องใช่นะครับ พูดแบบบ้านๆนี่งงเลย
Close the mask. Jarvis, open the mask. Close the mask. Close the mask. Close the mask.
Jarvis,
Hello, sir.
Open the mask.
และทั้งหมดก็คือรีวิวหมวก Iron Man Mark 7 จากค่าย Killer Body ค่ายฮ่องกงลิขสิทธิ์แท้มาเวลนะครับ เราก็เห็นความเจ๋งของมันไปแล้วนะครับ สามารถสั่งการด้วยเสียงนะครับ เราแทบจะไม่ต้องไปแตะต้องอะไรมาเลยนะครับ สั่งการด้วยเสียงเพียวๆล้วนๆ ตัวนี้ไม่มีรีโมทนะครับ ไม่มีวงแหวนเหมือนรุ่นอื่นๆ ที่เราเคยเห็นมา ถ้าเทียบกับหมวกของทาง Hasbro นะครับ บอกเลยชิดซ้ายไปเลยนะครับ Killer Body นี่โอ้โหเจ๋งมากครับ Hasbro นี่กิ๊กก๊อกกองแกงไปเลย ก็สนนราคาหมวกใบนี้นะครับ 6,470 บาทนะครับ ตัวนี้ผม pre-order มานะครับ แต่ถ้าใครไปหาตามตลาดก็ไม่แน่ใจนะครับ ลองไปหากันดู ผมเองก็มีหมวก Iron Man ใบนี้แหละครับ เป็นใบแรกก็เรียกว่าประทับใจเลยทีเดียว หลังจากที่เล็งมานานแล้วเหมือนกัน บอกเลยสายเตารีดของมันต้องมีครับ เอาละครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Jarvis,
Hello, sir.
close the mask.
Sir, I'm Charlie. The voice receiving system is turned on.
Jarvis เปิดระบบพร้อม
Jarvis, open the mask. Close the mask. Turn off the light. Turn on the light.
รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE facebook.com/aplusstudiov2 นะครับ สวัสดีครับ